สองว่านมงคลนะครับที่คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นชนิดเดียวกันนะครับว่านสองชนิดนี้มีพุทธคุณทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับป้องกันนะครับสิ่งไม่ดีนะครับขับไล่เสนียดจังไรสิ่งอัปมงคล ปลูกนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเป็นว่านหายากนะครับ ประหนึ่งว่านชนิดนี้นะครับที่มีลำต้นสีแดงๆอย่างนี้นะครับคนโบราณนะครับมักจะใช้นะครับในยามในสู้รบนะครับยามไปออกศึกทำศึกสงครามในสมัยก่อนนะครับหัวว่านเขามักจะพกติดตัวนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับ และอีกทางด้านนะครับนี่ก็สำหรับคนเล่นว่านนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับคนที่จะเลี้ยงว่านปลูกว่านไม่ว่าจะว่านใดก็ตามแต่นะครับหากอิทธิฤทธิ์ว่านนั้นเสื่อมคลายนะครับท่านเลี้ยงไปก็ไม่ต่างจากต้นไม้ธรรมดาท่านจะต้องมีว่านชนิดนี้นะครับไว้เป็นประธานว่านหรือควบคุมอิทธิฤทธิ์ของว่านนั้นไม่ให้เสื่อมคลายนะครับ ไม่ว่าจะว่านแรงแค่ไหนนะครับว่าน เขาเรียกว่านะครับว่านดื้อนะครับเอาคนที่จะเอาว่านไม่อยู่นะครับต้องมีว่านนี้ปลูกนะครับอย่างเช่นคนเล่นว่านเล่นของเขามักจะเลี้ยงว่านที่แรงๆนะครับ ว่านที่แรงๆที่ไม่สามารถที่จะควบคุมด้วยตัวเองได้นะครับคนที่มีวิชาอาคมนะครับ ก็ยังควบคุมไม่ได้แต่ถ้ามีว่านชนิดนี้นะครับว่านเหล่านั้นนะครับ จะเปรียบเสมือนเป็นลูกน้องของว่านนี้เลยนะครับนะฮะนั่นก็คือพญาว่านนะครับและก็ว่านมหาปราบนะครับ มหาปราบกับพญาว่านนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยลักษณะคล้ายกัน นะครับลำต้นแดงเหมือนกันนะครับ มหาปราบก็จะแดงนะครับ พญาว่านก็แดงนะครับนี่ นี่อันนี้คือพญาว่านขนานแท้เลยนะครับต้นนี้นะครับต้นเก่าแก่โบราณดั้งเดิมนะครับนะฮะข้อแตกต่างนะครับมหาปราบจะมีเส้นสีแดงนะครับตรงกลางใบ แต่พญาว่านจะไม่มีเส้นแดงนะครับตรงกลางใบนะครับนะฮะแต่กระดูกใบนั้นนะครับ ก็จะยังคงความแดงอยู่นะครับนี่นะฮะ มหาปราบนั้นนะครับจะเส้นกลางใบสีแดง หลังใบนะครับก็จะแดงนะครับนี่ยังไม่แก่นะครับต้นยังไม่แก่นะครับ จะเห็นข้อแตกต่างได้ชัดนะครับมาพอมาดูหัวนะครับมหาปราบเนี่ยจะเป็นหัวสี ขาวใสขุ่น นะครับออกขาวๆใสๆขุ่นๆนะครับแต่มีกลิ่นที่ฉุนแรง นะครับเวลาชิมดูจะชาลิ้นนะครับชาเพราะมีประหลอดเยอะพญาว่านนะครับตัวนี้ เป็น ตระกูลคล้ายๆขมิ้นเลยนะครับนะครับเป็นหัวเหลืองใส นะครับหัวเหลืองใส นะครับเหลืองแบบบอกใสๆนะครับไม่เหลืองเข้มข้นเหมือนขมิ้นนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นว่านหายาก อีกหนึ่งชนิดด้วย นะครับ <coughs> อ่ะนะฮะคลิปนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคนเล่นว่านนะครับใครอยากหาของดีเป็นสิริมงคลติดบ้านติดเรือนติดที่อยู่อาศัยป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับว่านเรานี้อาจจะช่วยท่านได้นะครับสำหรับสิ่งที่พวกที่มองไม่เห็นต่างๆนะครับตัวนี้นี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับนะฮะ พญาว่านกับมหาปราบนะครับคนโบราณมักจะปลูกคู่กัน นะครับ นะฮะปลูกคู่กันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ พญาว่านเนี่ยเขาบอกว่านะครับให้คุณทางทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับและก็เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับส่วนมหาปราบนี่ก็เกี่ยวกับคงกระพันชาตรี นะครับคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นว่านดีว่านเก่าแก่โบราณทั้งสองชนิดนะครับหากใครมีไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับพญาว่านต้นนี้ต้นเดิมนะครับต้นแบบเก่าแก่เลยนะครับ เลี้ยงกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับสืบทอดต่อกันมานะครับเพราะฉะนั้นนะท่านไม่ต้องกลัวว่าของผมจะไม่เป็นของแท้นะครับผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าพญาว่านของผมของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ทำสมุนไพรใช้ทำยานะครับรักษาคนมานักต่อนักนะครับเป็น พันธุ์เดียวกันเลยนะครับที่หมอยาใช้นะครับตัวนี้หายากมากนะครับพันธุ์นี้ นี่คือเพิ่งเป็นต้นอ่อนนะครับถ้าเป็นต้น ที่มีอายุแล้วนะก็จะ แดงนะครับแดงนะครับปลูกกลางแดดนะยิ่งแดงนะครับชอบแดดนะครับอ่า นี่ก็ว่านมหาปราบนะครับเหมือนกันชอบแดดนะครับ ของว่านเรานี้สู้แดดนะครับแต่ไม่ใช่แดดแรง โดนแดดทั้งวันนะครับก็แดดบ้างลมบ้างแดดลำไร นะครับ เคล็ดลับการปลูกว่านนี้เลี้ยงว่านนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ว่านะครับต้องมีเคล็ดลับวิธีในการปลูกการเลี้ยงให้ถูกต้องนะครับว่านถึงจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่มีฤทธิ์เสื่อมคลายนะครับคนปลูกว่านเลี้ยงว่านทั้งหลายนะครับควรมีพญาว่านไว้เถิดนะครับว่านที่นี่นี่เปรียบเสมือนเป็นประธานว่านเป็น จ่าฝูงของว่านทุกชนิดนะครับแม้ท่านจะเลี้ยงว่านใดก็ตามทางสายไหนก็ตามนะครับท่านต้องมีพญาว่านนะครับพญาว่านนะครับคือพญาว่านต้นเดิมแบบนี้นะครับนะฮะ อย่าไปโดนหลอกมานะครับนะฮะบางคนบอกว่ามหาปราบนี่เป็นพญาว่านนะครับ ไม่ใช่นะครับพญาว่านที่แท้จริงต้องเป็นแบบนี้นะครับลำต้นแดงเส้นกลางใบไม่มีนะครับใบลักษณะคล้ายขมิ้นนะครับต้นแดงหัวเหลือง ใสๆขุ่นๆนะครับนะฮะไม่เหลืองชัดเจนนะครับ นะฮะกลิ่นหอมนะครับคล้ายๆขมิ้นนะครับ อ่าแต่ก็ไม่เชิงขมิ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะนะฮะคลิปนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แทนคุณว่านไทยนำมาฝากนะครับใครที่มองหาว่านมงคลดีๆอยากไปปลูกนะครับเพื่อแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นดวงตกดวงแย่ดวง นะถูกกระทำย่ำยีจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับว่านสองชนิดนี้ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ